เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend 7965กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่าเอาตัวรอดจากตำรวจ Barry นะฮะผมที่มีแต่หัวนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับผมเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะยังไงก็ขอฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ผมขอเล่นเป็น ง่ายก่อนก็แล้วกันนะโอเคเลือกง่ายโอเคมาแล้วโอ้นี่นะฮะเหมือนผมได้ทำการเป็นเจ้าตัวที่จะต้องเดินอย่างนี้ด้วยนะฮะโอเครู้สึกว่านะมันจะเดินง่ายหรือเดินยากนะฮะผมขออนุญาต reset กันดีกว่าเพื่อเป็นการเดินง่ายๆนะฮะนี่กลับมาแล้วโอเคไปครับเราเป็นตัวเดิมของเราดีกว่าเปิดเสียงเหมือนเดิมนะฮะโอเคเขาบอกว่ากรุณาชอบเล่นและเพิ่มเกมลงในรายการเปิดของคุณนะฮะโอเคใครชอบแบบนี้ก็สามารถกดไลค์ให้กับแบบนี้ได้นะฮะเฮ้ยโอ้โห อันนี้คือเล่นซะโอ้โหให้แบบต้องกัดจังหวะดีๆแล้วเนี่ย3 2 1ชิบ3 2 1ชิบโอเคไป โอเค กดปุ่มเหมือนเดิมชึบไปครับเรียบร้อย กระโดดชึบเรียบโอเค ไปเข้าไปข้างในกันล่วงวู้นะฮะโอเค
โอ้ยทำไมฉันมีแต่หัวล่ะเนี่ยฉันจะเดินไปถึงจุดนั้นไหม
อาจจะไม่เห็นเฮ้ยมันเห็นแล้ว
โอ้ยมาเลยเดี๋ยวนี้ทุกคนเอ้ยฉันมีแต่หัวแต่ฉันก็กระดึบเร็วแล้วก็จุบจุบจุบ
โอเคไปกันดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคนี่มันน่าจะไม่ตามมาแล้วนะโอเคผ่านมาได้แล้วนะฮะ ชึบโอเคตึ๊บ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 โอเคเกือบล่วงมาแล้วนะฮะไปครับเราเข้าท่อไปเลยลงไปกัน โอเค มาถึงแล้วตรงนี้แล้วนะครับ ชึบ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 เปิดเฮ้ย ผมเจออะไรบางอย่างนะฮะเหมือนจะเป็นตำรวจเปล่า เรียบร้อย มีโนบ
เอ้ยฉันนั่งขี้อยู่นะนายออกไปเดี๋ยวนี้
ได้เลยหนูไปแล้วโอเคนี่นะฮะเราเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคไปเรากระโดดกันเลยชึบ ชึบ ชึบผมไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมหรือเปล่าเพราะว่ากดคีย์บอร์ดค่อนข้างดังอยู่พอสมควรนะฮะแต่ไม่น่าจะได้ยินหรอกมั้งโอเคชึบ ชึบชึบชึบโอเค ไปนะครับชึบ โดดดึงดึงดึงโอเคกดปุ่มนะฮะเรียบร้อย มาแล้วโอเคไปไอ้โห ลงอีกแล้วโอเคไปครับกระโดดต่อชึบ ชึบชึบโอเค มาทางนี้นะฮะโอเคกระโดดไปเลยจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เรียบร้อย โอ้รู้สึกว่าข้างในนี้จะเป็นเหมือนมี ลาวานะฮะแล้วก็กระโดดไประมัดระวัง เหมือนเราจะต้องทำการระวังเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 โอเค ไปครับ อุ้ยมันร่วงลงไปแล้วไปครับข้างหน้าเรา ชึบ ชึบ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 นะโอเคผ่านมาได้แล้ว โอเค ไปครับขึ้นขบวนกัน ขึ้นขบวนขึ้นขบวนขึ้นขบวนกัน
โอ้โห ฉันมาแล้วเอ้ยแม้ฉันจะมีแต่หัวแต่ฉันก็เคลื่อนตัวเร็วนะเจ้าตูนฉันก็เหมือนกับตำรวจ Barry นั่นแหละ
เฮ้ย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 หนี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 โอ้โหหนีหนีกันเลยหนีกันเลยหนีกันหนีกันโอเคหนีไปได้แล้ว
โอ้ยมันไปได้อีกแล้วฉันไม่น่าปล่อยมันเลยโอ้ยฉันจะ มีแขนขากลับมาเหมือนเดิมไหมเนี่ยโอ้
โอ้รู้สึกว่าที่นี่จะเต็ม ไปด้วยหัวหมดเลยนะฮะโอเคไปนะครับเป็นม็อบที่ผมน่าจะเพิ่งเคยเล่นนะฮะที่มีแต่หัวเนาะโอเคตั้งแต่ที่ผมเล่นแบบ Barry Prison Run มานี่เป็นมีแต่หัวเนาะโอเคมาออกมาเราก็มาทำการกดปุ่มปึ๊บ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  ชอบอ่ะชอบ แม่คนดูก็แบบเอ้ยพี่ต้องชอบอะไรอย่างนี้เหรอชอบแบบว่าสแปมอะไรอย่างนี้เหรอแม่ คือแบบมันจะมีอารมณ์นั้นหน่อยก็ได้นะท่านผู้ชมปิ้ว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 นะฮะ โอเค ไปครับไปล่วง โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนะฮะ โอ้นี้ยิงปืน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  ตั้งคลิปไม่ต้องไปไหนกันเลย ชอบดีนะฮะท่านผู้ชมใครชอบแบบผมก็สามารถกดไลค์ได้นะฮะโอเค ชึบชึบโอเคกระโดดไปจึบจึบ จึบ กระโดดไปชึบชึบ ชึบชึบเรียบร้อยโอเคเลยเรียบร้อยแล้วนะฮะขึ้นขบวนกันจึบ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 ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะฮะตึบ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 โอเคไปเลยเอาละตอนนี้โอ้ข้างหลังมีเงินเยอะเลยนะฮะละขึ้นกันไปเลย3 2 1เฮ้ยเดี๋ยวนะไปเลยโอเคตอนนี้เราสามารถขึ้นไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละเราจะต้องทำการไปทางนี้เลยเอ้ยเฮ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 ้ย เอาใหม่ ไปกันใหม่นะฮะ โอเครู้สึกว่าข้างบนนี้ จะเป็นเหมือนสองด่านติดกันนะฮะโอเคไปครับกระโดดดึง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 โอเค ไปครับไต่บันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งกันนะท่านผู้ชมโอเค เราไต่ขึ้นมาได้แล้วนะฮะโอเคกระโดดมาเลยชึบเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ร่วงทุกทีนะฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ย ร่วงทุกรอบเลย กระโดดมาจึบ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 โอเคจึบ ชึบชึบ ไปนะครับไปไปไปชึบ กระโดดไปจึบจึบจึบโอเคเอาละเราลงข้างล่างกัน จึบชึบโอเคกระโดดมา กดปิดวาล์วหนึ่งนะฮะไปครับเดินไปต่อแตะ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 เลยโอเค ฮึชึบโอเคฮึจึบโอเคปิดวาล์วนะฮะโอเค ไปกันต่อครับตอนนี้ เราก็ทำการขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ โอเค โอ้ข้างล่างกันร่วงเขาล่วงลงไปแล้ว เราก็3 2 1โดดชึบปิดวาล์วโอเคไปครับงานนี้ปลากลัวต้องมาแล้วนี่ขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ ชึบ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 กระโดดไปดึงดึงโอเค กระโดดไปอีกดึง เขาท่อมาดึงโอเค ไปครับเข้าข้างในกันตอนนี้เราไต่เข้ามาในท่อห้องแอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ไปกันจืดดึง ดึงดึงดึงโอเคไปกันไปกันดึงดึง ดึงโอเค วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อไปครับเด้งไปเลยเด้งไปเลยโอเคเด้งไปโอเคผ่านมาแล้ว ขึ้นไปข้างบนกันนะฮะตอนนี้คือต้องไต่ไปข้างบนนะฮะโอเคไปกัน3 2 1ลอยแล้วลงมาโอเคไปครับลงข้างล่างกันชิว โรงอาหารขนาดใหญ่นะฮะ นี่มัน Gary the Chef ที่มีแต่หัวนี่นะท่านผู้ชมเราจะต้องไปหา เอาปืนนะฮะนี่ไงปืนซูก้าของเรานะฮะเป็นปืนที่ ยิงคนนะฮะ มันไม่ใช่ยิงคนดิมันเอาไว้ยิงแต่ม็อบ นี่ไงเนี่ยโอ้ย โดนทีเดียวเลยเหรอ เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าผมจะทำการสอบเรียกมันดิ มาดิ
โอ้ยมันมาแล้วพวกเรา โอ้ยพวกเราชาวหัวยิงปากยิงตาเลยนี่นี่ยิงดิยิงปากยิงตายิงตายิงปากนะฮะโอเคยิงยิงเฮ้ยมานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้ยมาถึงจะไป
ใกล้ๆตรงประตูทางออกนะฮะผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินนานขี้เกียจเรียกง่ายๆมานี่มา ตึบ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 อ่ะระหว่างนี้เราก็ยิงมันโอเคไป ประตูเปิดแล้ว โอเค ประตูเปิดแล้วนะฮะไปกันฮะท่านผู้ชม โอ้ทุกข้างๆมีแต่หัวหมดเลยนี่ Mister Funny Toy Shop นะฮะ Mister Paiser ไลน์ใครอยากเห็นผมเล่น Escape ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยวู้ฮู้ โอเค ลอยผ่านมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เอาละ ไปนะครับ เราขึ้นไปข้างบนกันชึบตายตึ๊ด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 เลย ชึบโอเค ไปครับลอยขึ้นไปกันจึ๊บตึ๊ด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 ลอยขึ้นไปเลยลอยขึ้นไปเลยลอยขึ้นไปเลย โอเคตอนนี้เราทำการลอยขึ้นไปแล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโอเค ไปครับขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนและลงมาชึบโอเคผ่านไปที่เรียบร้อยไปครับเรารีบไปกันเลย โอเค ไปครับกระโดดขึ้นไปชึบมาบันไดก็เก็บไว้ข้างบนตามปกตินะฮะ พอไม่ได้ใช้ชึบ ชึบชึบโอเคไปเสียงอ้าวโอ้ยเสียงเพลงดังมาตั้งแต่ตรงนี้เลย
Barry Ice Barry Boss มาแล้วฮ่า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  ฉันคือ หัวปีศาจที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่นายเล่นมาแล้ว แกไม่มีวันออกไปจากฉันได้แน่นอน ฉันจะเป็นคนที่เก็บเรียบทุกอย่างให้นาย ให้กับเพื่อนๆของฉันที่ตายไปจากนายอย่าตุนเฟนนายตายเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีโอเคกระโดดมาเฮ้ยกระโดดยิง เฮ้ยพลาด ไปนิดนึงมันใกล้ตายแล้วอุ้ยกระโดดได้ด้วยโอ้โห กระโดดได้ก็มาสิผมยิงตรงจมูกยิงตรงจมูกเฮ้ยเรียบร้อยว้าวมันผ่านไปแล้วมันตายไปแล้วโอเคอุ้ย วาร์ปมาได้พอดีเลยนะฮะโอเคนะทุกคนก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเอาตัวรอดไปจาก ไอ้เจ้า Barry Prison Run ที่เป็น แบบนี้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ ขอตัวไปหนีเจ้าตัวกระต่ายนี้ต่อแล้วล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ